น้ำไหลเข้า พี่น้องครับผมสวัสดีครับผมตานาย ห้วยราชครับ มารายงานตัวกับพี่น้องยังมันแรงครับผมแต่เว้นกำลังจิตตกดินพี่น้อง ได้ข่าวว่าน้ำมาครับ มันไหลเข้าจนว่าเต็มแล้วครับผม นี่ยังไหลเข้าบึมบึมอยู่นี่ผมเลยเอาลอบออกมาเอาไส้ออกมาเอาเหนียวออกมาครับ ไปเบิดแล้ววะป่านนี้ <laughs> โอ้ย เอาเอาพี่น้องครับเดี๋ยวจะได้ใส่ไว้ครับผม ใส่ไว้ย่ำว่างก็ออกไม่ยกครับ เพื่อมันได้กินแน่ครับผม ทางหุ่นตี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่ว่าน้ำมันเต็มไป ใส่นี่ไว้ก่อนมาพี่น้องมาติดตามครับผมมา ใส่กระดูลงไปเบิ่งกระดู พี่น้อง ว้าย มา อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยาก็ไม่ยัง ไปตัวไปตามครับผม ไปเมื่อละว่าป่าเนี่ยเพราะเดี๋ยวมาใส่ครับผม อาจจะยากยากพุ่นยากพี่ ยากทุกอย่าง ไม่ครับ เดี๋ยวมาใส่ไปซื้อครับผมเบิ่งก่อนว่าจะใส่จังไดครับ มาพี่น้องครับผม พี่น้องครับผม หลังจากที่เรา เอาไส้เอาหลอบมาใส่ครับ หมู่ว่านนี่ครับผม เดี๋ยว สิพาพี่น้องไปรุ่นครับ รุ่นสองอย่างครับผมมือนี้ รุ่นว่าป่าสิมีเข่าบอแล้วก็รุ่นอีกอย่างหนึงคือ สิมีห้อยคนยกบ่ครับผม <laughs> เพราะว่าขี่กระมวยหลายครับผม ซุมือนี้ขี่กระมวยหากินหลายครับ เขาต้องรุ่นครับผม แต่ดีอย่างหนึ่งครับมันมีแนวให้รุ่นหลายอย่างครับผม <laughs> รุ่นว่าคนสิลักบ่รุ่นว่าป่าที่เขาบ่ครับผมไป เสียเวลาครับผมมามาไปเลยครับผมมา อ้าว มีห้อยยางไปครับผม เออจังสีก็มีรุ่นละครับ ถ้ามีห้อยยางมานี่มีรุ่นครับผม <laughs> รุ่นว่าสิยกหรือบ่ยกครับผม เออ รุ่นว่าสิยกของเฮาหรือบ่ยกครับ ดินบ่ปลานั่น มีจัดครับผม คือบ่มีหยังดินเนี่ยล่ะ ฮะ คือซื่อๆอยู่ มันดิ้นจนเมื่อยเลยครับ บ่แน่ครับผม ปลาอาจดิ้นจนเมื่อยแล้วก็ได้ โอ้ยเห็นว่าน้ำกระติงในสันดอกเว้ยพ่อลุ่นนี่เว้ย มาเบิ่งอันนี้ก่อนครับ อันนี้น้ำน้ำมันเป็นบ่ทันได้ ขึ้นฮอดปานใดครับผม น้ำขึ้นนิดหน่อยจังซี่ครับ ต้องมาเบิ่งเพราะว่าถ้าหนูเขานี่กัดขาดแท้ครับผม เดี๋ยวไปยกเบิ่งก่อนครับ รุ่นบ่ขึ้นเลยครับ รุ่นว่าคนกินยก ครับรุ่นว่าจะถือบ่บ่บ่ได้จักอันเลย เดี๋ยวเอาไปปิดอันพุ่นนะครับอันพุ่นมันบางมา เอาคือเกาะกันมา ต้องเบิ่งครับต้องเบิ่งมา สิรุ่น มิดซีรีครับ มิดซีรีเลย มิดซีรียังสี่ โอ้ ยังไงสิยังไง ยังจะดู เดี๋ยว ไม่เอาเถอะ ครับผม เอ้ย ยังว่าโอ้ปลาขาวหายเลยครับผม ปลาขาวถืออยู่ครับเมื่อกี้นี่ โอ้ไม่คือถือลายเถอะ อืม ปลาขาวพี่น้องเอ้ยงูตัวนี้หากินหัวมึง ตกใจเพิ่นครับผม งูหามาถือยังนี่วะ งูไม่เห็นงูครับผมเมื่อกี้นี่ ปลาขาวถืออยู่พี่น้อง ปลาขาวถืออยู่แต่ว่าถือปลาขาวหน่อยครับผม ตกใจเบิด งูบ่มันงูใหญ่หรอกครับแต่ว่า มันอยู่ใกล้มือเมื่อกี้นี่ ย่านตัวตกใจเนาะ งูก็ได้นี่นี่เห็นแล้วครับนี่ งูกินปลาครับผม หากินหัวมึงอยู่ใกล้ๆมือคนเลย ตกใจตัวเมื่อกี้ครับผม ไม่เห็นมันครับ เห็นแต่ที่แรกก็จะบ่เป็นยังหรอกครับผมงูน้อยๆซ้ำนี่ เออ งูกินปลาครับผม เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึงส่งไปให้บ้าวน้องเลย ตั้งบนกินบ่เรียกเด้อมึง บ่ยานบ่พอเด้อ กินบ่เรียกอีกเด้อมึง <laughs> อ้วนเลยครับ เอาให้มันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ แยกปลาครับผม วานเบิ่งคักแล้วนะเมื่อกี้นี่ครับจึงยกขึ้นมายังมีจนได้อยู่ โอ้โห แค่จิบตกใจนะเบิ่งคักๆนะครับผม โอ้ยังมีหลุดมาจนได้ อืม มันคือมันคืองูเหลี่ยมครับผม ไอ้นี่งูอันนี้ งูยังเหรองูกินฝานี่ครับ ลงมาเด้อลงที่หลังมึงอ่ะ ยานหูวะ แน่ลงมาก่อนอีกโอ้ย งานเข่าผมเลยครับผม ยังหันลงมาก็คือ ให้เพิ่นออกไปก่อนนะครับ ออกบ่นี่ ออกบ่นี่ ออกเด้อออกเด้อ จงไปให้บ่าวน้องเด้อมึงบ่าวหิ้งเด้อ บ่าวน้องบ่าวหิ้งเอาเบิดเด้อมึงปลาขาวหน่อยครับผม พอได้หมก อยู่ดอกแค่ก็ สี่ปะทูปะทูเยอะครับผม มือนี้คือตัวน้อยมือหนาที่ติดตัวใหญ่ก็ได้ครับผม เออ นี่ อึ๊บ เอาสิไม่ยามสู้มือสู้มือกันให้พี่น้องในเบิ้งเนี่ยครับ ว่าแต่ละมือที่มีรุ่นยังเนี่ย รุ่นคน รัก รุ่นป่าเขาบ่ครับผมเออ ลืมบอก อันมันมีสามรุ่นครับผม รุ่นนี้กันหนึ่งงูที่ถือบ่ <laughs> เออ เดี๋ยว ใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนครับผม โอ้ปลาซิวหลายขนาดดีๆหาใส่หน่อยมาใส่ปลาซิวกันนะปีนี้ ใส่ไปก่อนครับผมพี่น้อง ข้ามหลงมือกัด ใส่ไปก่อนครับผม ขันขันหมดกัดพี่น้อง อึ๊บ จบคลิปเท่านี้ครับผมแต่ว่า เดี๋ยวเอาไม้ใส่ก่อน ทั้งผมใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทางนี้ว่าใส่ครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ครับ ผลงานครับผม ปลาขาวหน่อยครับผมนี่ ขาวหน่อยบปลาปลาขาวบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ ได้ปลาแง่งตัวหนึ่งครับผม อันได้จักสิบตัวหนูได้ได้เรื่องเลยครับผมแต่ว่าได้ตัวเดียวครับตัวใหญ่อยู่เด้อที่ใส่บุญ หักเงียงแล้ว เอ้าบ่ต้องเบิ่งหรอกครับผมพี่น้องเอ้าพี่น้องครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวสิพาพี่น้องมายามเรื่อยๆนั่นแหละ ถึงว่าน้ำมันจะท่วมสิล้นครับผม มาใส่บ่ท่านครับปานขึ้นไปหลายแล้ว ก็อย่าปล่อยน้ำมากครับผมบ่รู้ฝนบ่ตกหรอกน้ำฝนบ่ร่วง น้ำฝนนี่สิบ่อันนี้เลยครับ ปีนี้ แต่ว่าเขาอย่าปล่อยน้ำข้างบนก็อย่าอยู่ขุดกรอกครับ น้ำเลยมากครับผมบ่รู้ตัว อันนี้ก็สอมมันแล้วพร้อมนะ หัวก็สอมแล้วครับเอ้าบ่เป็นหยังครับผม ปล่อยให้ไปหา ออกลูกแพร่พันธุ์ออกพันธุ์ออกลูกออกเต้าเนี่ยครับผม สั้นนี่ก็พ่อกินแล้วครับผมติดตามครับผมตานาย ห้วยราชชื่อว่าซีแก้วครับผมสวัสดีครับผม ดีภาพพี่น้องไม่หยาบเรื่อยๆครับ รุ่นครับผมมีสามรุ่น รุ่นอันแรกก็คือถือป่ารุ่นอันสองก็คือคนศิลักบ่ รุ่นอันที่สามครับผม มันจะถืองูบ่ <laughs> โอ้เมื่อกี้บ่เห็นครับมันตัวน้อยครับ โอ้ สะดุ้งเลยมันอยู่หมองมือพร้อมโอ้ยไปไปไปกลับบ้านครับผมมา